ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ้าเด็ดที่คนทำชื่อเป็ดแต่ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เป็นอีกร้านเก่าแก่เจ้าดังย่านบางขุนนนท์ใครรักใครชอบกินหมูตุ๋นผมแนะนำว่าต้องมาร้านนี้นะฮะตัวหมูตุ๋นเนี่ยจะมีเนื้อสัมผัสที่ใกล้เคียงกับเนื้อวัวมาก ถ้าไม่บอกนี่ไม่เชื่อแน่นอนครับว่าเป็นหมูตุ๋นที่นี่เขาใช้เนื้อหมูส่วนขั้วตับต้มจนเปื่อยทำให้นุ่มเนียนละมุนลิ้นเลยฮะตักเข้าปากแทบละลายในทีเดียว หมูสดลูกชิ้นหมูก็ลวกมาอย่างดี อร่อยกัดได้เต็มคำน้ำซุปอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมจัดจ้านหม้อใหญ่ๆถึงเครื่องยาจีนครบรสทุกรสชาติจริงๆครับที่ร้านเขาจะปรุงมาให้ใครไม่กินเผ็ดบอกได้เลยนะฮะน้ำซุปเขาค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยทีเดียวใครอยากกินหมูตุ๋นเนี่ยต้องมาไวๆหน่อยเพราะหมดไว10โมง11โมงเนี่ยเผลอๆไม่ทันกินแล้วนะครับเพราะมันอร่อยมากจริงๆครับตัวหมูตุ๋นกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะฮะก็อย่าลืมตบด้วยขนมถ้วยใบเตยขนมถ้วยน้ำตาลโตนดหมูสะเต๊ะเท่านี้ก็ฟินแล้วครับสำหรับร้านนี้นะฮะตั้งอยู่บางขุนนนท์29 แขวงบางขุนนนท์กทมเปิด8โมงครึ่งถึงบ่าย2นะครับหยุดทุกวันพุธอย่าลืมแวะมาลองกันนะครับ